ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับใช่บริษัทตะวันชัยไอซีกรุ๊ปใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับบริษัทตะวันชัย ไอ ซี กรุ๊ปเองครับอ่าติดต่อมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เออไม่ทราบว่าไอซีที่จะส่งครับถ้าคุณบอกว่าจะส่งถึง เมษา ไม่ใช่เหรอครับวันนี้ยี่สิบแล้วนะครับของยังไม่ถึงมือผมเลยครับ
เอ่อต้องขอประทานอภัยคุณลูกค้าจริงๆนะครับใช่ครับทางเราได้แจ้งจะส่งวันที่ ยี่สิบ เมษายนครับอ่าไม่ทราบว่า ไม่มีของไปถึงมือลูกค้าสักล็อตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าส่งล่าช้าแบบนี้ผมจะยกเลิกสัญญานะครับ
ต้องขออภัยคุณลูกค้าจริงๆนะครับยังไง เดี๋ยวผมขอไปเช็คกับทีมฝ่ายผลิตแล้วก็ฝ่ายอื่นก่อนนะครับยังไงจะติดต่อกับคุณลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ผมให้เวลาคุณสองวันนะครับ
ได้ครับคุณลูกค้ายังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
คุณเลขาครับ
อ้าวสวัสดีครับ
พอดีเอ่อทางลูกค้าแจ้งมาว่าวันเนี้ยมีการส่งชิป ไอ ซี ยี่สิบ ล้านตัวให้กับบริษัทลูกค้าครับลูกค้าแจ้งมาว่ายังไม่ได้รับชิปเลยสักล็อตครับเอ่อรบกวนคุณเลขาช่วย ติดต่อประสานงานให้กับคนอื่นๆให้หน่อยนะครับช่วยเช็คให้ทีว่าเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ครับผม
เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะเราตารางนัดหมายปกติของเรามันวันที่ยี่สิบสองนี่ งั้นเดี๋ยวผมไปติดต่อประธานให้ทราบเรื่องนี้ ต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณครับ ท่านประธานครับพอดีผมได้รับเรื่องจากฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์มานะครับว่าจะมีบริษัทหนึ่งยกเลิกสัญญากับเราครับเนื่องจากเราจัดส่งผิดพลาดครับผม
อ๋อเหรอไปไปเราประชุมกัน อ่ะ ที่ผมนัดทุกคุณมาในวันนี้นะครับ เพราะผมได้รับข่าวมาจากเลขาของผมนะครับ ว่า เออมี ลูกค้ายกเลิกสัญญาการผลิตของเรานะครับ เออไหนคุณธนกรลองอธิบายให้ผมฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมได้ทำการแจ้งเลขาของคุณไปแล้วครับก็ผมคิดว่า ถ้าให้เลขาของคุณแจ้งเนี่ย จะได้รับรายละเอียดที่ชัดแล้วก็ชัดเจนกว่าผมครับ
เดี๋ยวนะครับ ท่านประธานเป็นคนให้คุณชี้แจงรายละเอียด ทำไมคุณต้องโยนงานให้เลขาเลย
เอาล่ะครับทุกคนไม่ต้องเถียงกันนะครับผมคิดว่าสาเหตุเรื่องนี้ อาจจะเกิดมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของทีมงานของเราเองครับ ผมทราบมาว่าวันที่ต้องจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยวันที่ถูกต้องควรเป็นวันที่ยี่สิบสอง ผมว่าเรามาหาต้นตอของสาเหตุเรื่องนี้กันครับ
อ่ะ เรามาช่วยหาสาเหตุของ ปัญหานี้กันดีกว่าไหนคุณธนกร ลองพูดรายละเอียดให้ผมฟังอีกสักรอบสิครับ
คืออันนี้เนี่ยเราแจ้งลูกค้าที่จะจัดส่งชิปจำนวน ยี่สิบ ล้านตัว ให้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ แต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยโทรมาแจ้งผมว่ายังไม่มีชิปไปถึงบริษัทเขาเลยสักล็อต อ่าทีนี้เนี่ยผมอยากจะถามว่าแล้วคุณที่เป็นคนประสานงานนะครับ ประสานงานกับฝ่ายผลิตยังไงครับ ถึงได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
ผมได้รับแจ้งมาจากฝ่ายผลิตนะครับ เขาบอกว่าการผลิต รวมกับ test แล้วก็จะส่งจะเสร็จเป็นวันที่ ยี่สิบสองครับ
อ้าว แล้วที่ผมผมเหมือนจะคุยกับคุณไว้มีวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ที่จะต้องส่งให้กับบริษัทเขา
แต่ที่แจ้งฝ่ายผลิตมาคือชิปทั้งหมดเนี่ยต้องผลิตเสร็จวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนคือชิปถึงมือลูกค้าครับ ไม่ใช่วันที่ ยี่สิบ
ท่านประธานครับ ในเมื่อการทำงานในครั้งนี้เกิดความผิดพลาด ทำให้จัดส่งสินค้าล่าช้า ดังนั้นผมจึงขอเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยทางเราควรจะเสนอดีลให้กับลูกค้าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
และจัดส่งสินค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ยี่สิบแล้วยังส่งฟรีอีกเหรอ
ท่านประธานมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
อืม ความคิดของคุณเพียวก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ
แต่ท่านประธานครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังส่งฟรีมันมากไปเปล่าครับ
ใจเย็นกันก่อนนะครับทุกคนเรารอฟังท่านประธานกันก่อนดีกว่าไหมครับ
เออ จริงๆแล้วทางบริษัทเรามี แก็บส่วนลดให้ลูกค้าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ ผมคิดว่าแก็บส่วนเนี้ยเอาไปเป็นส่วนลดให้กับลูกค้าและเราก็เพิ่มแก็บนิดหน่อยให้ลูกค้าส่งฟรี ผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ
ครับจากวาระองค์ประชุมนะครับสรุปได้ว่าการประชุมนี้เกิดขึ้นจากการสื่อสารผิดพลาดโดยฝ่ายการผลิตนะครับมีแผนดั้งเดิมคือผลิตเสร็จวันที่ ยี่สิบ แต่ว่ามีแผนจะส่งให้ลูกค้าวันที่ ยี่สิบสอง ครับ แต่ว่าฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นั้นได้แจ้งเรื่องลูกค้าว่าจะส่งวันที่ ยี่สิบ ทางเราจึงมีการขอโทษลูกค้าโดยลดมีส่วนลดให้พิเศษให้ลูกค้า สิบเปอร์เซ็นต์ และจะส่งให้ฟรีครับ
โอเคครับ แต่ผมขออนุญาตหักเงินเดือนพวกคุณทุกคนนะครับ ในฐานะที่พวกคุณไม่มีความสามัคคีและทำให้งานนี้เกิดการล้มเหลว โอเคครับ จบการประชุม ครับ ผมนายจิรศรี สิริม่วงนะครับ รับบทเป็น ประธานบริษัทนะครับ
สวัสดีครับผมณัฐวรินทร์สุคนนะครับรับบทเป็นเลขานุการครับแล้วก็เป็นเลขาให้กับประธานครับ
นายคณิน อัศวเสรี รับบทเป็น พนักงานในบริษัท เป็นผู้คอยตาม ไม่แย้งไม่เถียงครับ
ครับ ผมนายธนกรจิรสุขนะครับ รับบทเป็นอ่าฝ่ายประสานงานกับลูกค้าครับ ก็บทบาทของผมจะเป็นฝ่ายโยนงานปัดความรับผิดชอบให้กับฝ่ายอื่นครับผม
ครับผมนายโชติวัฒน์ ศิริธรนะครับรับบทเป็นหัวหน้าพนักงานในบริษัทครับบทบาทก็จะเป็นการให้กำลังใจเชิงบวกกับพนักงานครับรวมถึงการหาข้อสรุปการแก้ปัญหาช่วยให้ทุกฝ่ายทำงานราบรื่นครับ
สวัสดีครับผมนายจริยวัฒน์วงศ์มั่นคงนะครับ รับบทเป็นหัวหน้า ฝ่ายประสานงานครับ บทบาทหน้าที่ก็จะเป็นชอบเถียงชอบแย้งครับ ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับ
สวัสดีครับผมณัฐภัทร กาญจนประดิษฐ์รับบทเป็นฝ่ายผลิตครับ บทบาทคือเป็นตัวแทรกชอบขัดจังหวะครับ
ชูก้าชูก้า